อาจจะจำได้ว่าวันนี้คือวัน April Fool Day ทุกคนจะกลายเป็นม้านี่ <laughs> ของผมอันนี้คือตัวผมนะทุกคนจะกลายเป็นม้า ครับ โอ้ หวัดดี ก็ออก วัน April Fool Day ทุกคนกลายเป็นม้า เข้าเซิร์ฟไหนก็ไม่ตรงสีทุกที Fail เอ ทุกคนมีสีเทาหมดเลย นี่ครับวัน April Fool Day แบบนี้ แต่งกันหน่อย วันนี้คือวัน April Fool Day ก็จะกลายเป็น ม้าทุกคนเป็นม้านี่ม้า นี่ทุกคนกลายเป็นม้า ยูนิคอร์น10 คน ทุกคนกลายเป็นม้ายูนิคอร์น นี่คือม้ายูนิคอร์น ม้าแบบยูนิคอร์นจริงๆ เฮ้ยมีคนมามีคนมา3 คนแล้ว3 คนแล้ว เมื่อกี้ออกไป1 คนตาล็อกเคยเห็นตาล็อก มาแล้วสี เหลืองแล้วสีเหลืองแล้วสีเหลืองแล้วเหลืองแล้ว เมื่อไหร่จะมา5เขียวแล้ว6เขียว ทุกคนกลายเป็นม้าหมดเลยนะครับผม วัน April Fool Day นะทุกคนกลายเป็นม้า มาแล้ว7มาอีกคน5 4 3มาอีกคน5 4อ้าวมาอีกคน10ละ1 0วัน April Fool Day ทุกคนกลายเป็นม้า เออ โอ้ ตัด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  ตัดตัด มีคนออกไปเยอะมากเลยแต่ปัญหาเกม บอก มี Among Us อยู่สองเขาบอกว่าห้องไฟอันตรายที่สุด คราวนี้เราจะไม่ไปห้องไฟ <sighs> ตุ้ยดิ คุยได้ไหม เป็น yellow อ่ะ <laughs> มีสีไหม มันพิมพ์ไม่ได้เนี่ยมันพิมพ์ไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวพิมพ์ไม่ได้ Yellow เป็นฆาตกร ฮะ ใช่ครับเมื่อกี้ yellow จุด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  Yellow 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 ไม่ใช่ตรงนี้ Yellow คนนี้คนที่มี ไม่ต้องไปโหวตเขาจ้าคุณเข้าใจผิดแล้วคุณไปโหวตคนนี้จะดีกว่าครับ คุณจะไปโหวตอะไรสีทำไมเขาไม่ใช่ฆาตกร You suck. Yes! ชนะ ชนะ เย้ ชนะ มันเปลี่ยนกลายเป็น ม้าหมดเลยเอา คราวนี้เราจะเอาเป็น อันนี้ดีกว่า นี่ ทั้งหมดเลย ฟิล หุยมา5 4 3 2 1 0ใครเป็นฆาตกรโกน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  แต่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  ป๊อปป๊อป ตรงนี้ เกิดมาแล้วเราไม่แน่ใจว่าใครเป็นฆาตกรนะครับผม จะ ผสมนี้นะครับเดี๋ยวผมจะกินในนี้เอง นี่ มันจะกลายเป็น ASMR ไหมครับคลิปนี้ โอ้ยดูดิ ครับ ต่อไปครับให้เรามา ไปที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ อ่ะแล้วทำไมต้องกรอกออก โหโห อ๋อ เดี๋ยวต้องมีคนสงสัยเรา Gray <laughs> เดี๋ยวมันจะพูดว่า Gray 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 แล้วก็โหวตเรา ที่แท้ไม่ใช่ฆาตกร เราต้องดูตรงนี้ว่าถ้าเราโหวตน่ะมันจะโหวตเท่าไหร่ มันจะโหวตเรากี่คนนะ ตอนนี้ยังไม่มีใครโหวตเรา จะรู้ไหมเนี่ย ใครเป็นฆาตกร เกม Among Us เผื่อว่างๆเดี๋ยวจะมาเล่นให้ท่านผู้ชมดูนะ April Fool Day เนี่ยผมรู้มาตั้งนานแล้วนะว่าวันนี้คือวัน April Fool Day แต่มาอัดตอนเย็นดีกว่าครับ จะได้หลงๆดีๆ ไม่เคยกินไข่เจียวนาน สิ่งที่ปรากฏตึดตึด ตึด ตึด ไม่มีใครโหวตเราเลยไม่มีใครสงสัยเราเลย แสดงว่าไม่มีใครโหวตNo edit speed เอ้ยหลอกเล่น Man help มีคนมาเกิดตรงนี้ เดี๋ยว เราสงสัยเขาว่า เขาเป็นฆาตกรหรือ เปล่า นะ นั่นไงว่าแล้วจะอยู่อีกฝั่งก็อยู่อีกฝั่ง แล้วเราจะไปยังไงอ่ะมันอยู่อีกฝั่งนึง เขาน่าจะจัดแมปนะถ้ามันอยู่อีกฝั่งนึง เอ๊ะมาแล้วอีกฝั่งหนึ่ง คุณก็ข้ามมาแบบง่ายๆนะ ข้ามมาแบบง่ายๆเลย อันนี้ห้องกัปตันโอ้ยอันนี้ห้องกัปตัน ห้องไม่ใช่ห้องกัปตันสิ ห้องมูลค่าเพชรอะมีคนอยู่ด้วยสีเขียว คราวนี้ลูกเรือจะต้องชนะให้ได้ เอ้ย ตัวปลอมมันแปลงตัวนี่ สีฟ้า ดีเด้เด สีเขียวพบใช่ไหม ฟ้า Yes ฟ้า blue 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 B L U E blue blue เลย blue B L U E blue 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 ไม่มี No one เป็นห้องรูปดีกว่า โอ้ ม้า มันมีปีกด้วย ปีกบิน บินแบบ โอ้ฉันตายแล้ว ฉันก็ต้องมาปีกด้วย สรุปว่าม้าโพนี่มีปีก ม้านะ ไม่ใช่ โอ้ โอ้ สีฟ้าบอกแล้วครับ ให้ท่านผู้ชมเชื่อนะครับ สีฟ้านะครับ ใครเล่นอยู่แล้ว ฟ้า เฮ้ย เมื่อกี้อะเห็นไหมสีฟ้าแปลงร่าง กลายเป็นสีเหลือง อาจจะงงเลยครับ เอ้ย สีเหลืองเป็นฆาตกรหรือเปล่า เผ็ด หนึ่ง เอา ก็ไปแบบ อย่างเดียว Reset รอบสุดท้าย เฟล รอบสุดท้ายที่เราจะมาเล่นในวันนี้จริงๆนะครับผม เฟล เฟล อ่ะ พอไว้แค่นี้ก่อน ไม่ไหวจริงๆ อ้าวสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันนะบ๊ายบายครับ บ๊ายบาย เสียงกบเคี้ยวเนี่ย เอ๊ะ